สวัสดีครับ มีข่าวหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ที่บอกว่าหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี ชานมเลิฟเวอร์ ดื่มชานมวันละ สี่ แก้ว ถูกพาส่ง ไอ ซี ยู ตรวจพบเลือดกลายเป็นนม อวัยวะหลายส่วนถูกทำลาย หลายคนเป็นชานมเลิฟเวอร์ หรือว่าคนที่ชอบการรับประทานชานมเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ต้องดื่มทุกวันขาดไม่ได้ แต่การบริโภคมากเกินความพอดีนั้น ย่อมตามมาด้วยผลเสียอย่างแน่นอนนะครับ และในกรณีที่ร้ายแรงเช่น เคสผู้ป่วยรายนี้เข้าถึงขั้นเลือดกลายเป็นนม มันจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการพาดหัวเรื่องให้ชวนน่าติดตามให้อยากเข้าไปดูว่ามันจริงหรือเปล่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ Apple Daily รายงานว่าเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีชายหนุ่มรายหนึ่งครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ชื่อสกุลถัน อาศัยในเมืองหลิวโจว เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงของประเทศจีน ถูกพาตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล ภายหลังจากมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุครับ คือเขามีอาการคลื่นไส้อาเจียน ต่อมาแพทย์เข้ามาช่วยเหลือตรวจเช็คร่างกาย ตรวจนั่นตรวจนี่เจาะเลือดที่ปลายนิ้วเพื่อนำไปตรวจวัดค่าน้ำตาลในเลือด แต่ผลปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดของเขาสูงกว่าระดับที่เครื่องตรวจจะวัดได้ครับ มันเป็นไปได้หรือเปล่า ต้องฟังต่อไปนะครับทำให้แพทย์ต้องวินิจฉัยโดยอาศัยการตรวจเลือดทางหลอดเลือดดำ ก่อนที่ผลจะออกมาว่าระดับน้ำตาลในเลือดของเขาสูงเกินกว่าปกติมากกว่า สี่ เท่า ไม่เพียงแค่นั้นแพทย์ยังต้องตกตะลึงครับ เมื่อพบว่าเลือดของผู้ป่วยสีคล้ายนม ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาประสบภาวะไขมันในเลือดสูง นอกจากนี้อวัยวะหลายส่วนยังถูกทำลาย ตามมาด้วยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็นกรดจากเบาหวาน ไตวายเฉียบพลัน ภาวะโพแทสเซียมสูง ความดันโลหิตสูง กรดยูริกเกิน ไขมันพอกตับ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ และตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ส่งผลให้ร่างกายของเขาเหมือนกับชายชราในวัย หกสิบ ปี ด้วยเหตุนี้ผู้ป่วยจึงถูกย้ายเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อรับการรักษาในทันที โดยทางแพทย์ได้ตรวจสอบข้อมูลจากผู้ป่วย จึงได้ทราบสาเหตุว่าเกิดจากพฤติกรรมการชอบดื่มชานมของเขา เขายอมรับครับว่าเป็นคนที่ชอบดื่มชานมมาก ตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน ตอนที่เขาไปทำงานเซินเจิ้น ก็ต้องดื่มชานมอย่างน้อยวันละสี่แก้ว และบางครั้งถึงหกแก้วจึงจะพอใจแม้ว่าตอนนั้นถันจะพบว่าร่างกายของเขาอ้วนขึ้นอย่างรวดเร็ว แบบมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก จนเมื่อปีที่แล้วเขากลับมาทำงานที่บ้านเกิด แต่ก็ยังคงดื่มชานมทุกวันวันละสี่แก้ว เรื่อยมาครับ จนช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา เขาก็เริ่มมีอาการปวดท้องคลื่นไส้และไม่สบายตัว ตอนแรกคิดว่าปวดท้องทั่วไปจนกระทั่งทนไม่ไหว อย่างไรก็ตามครับ นับว่ายังโชคดีภายหลังจากเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ทันก็พ้นขีดอันตราย แต่แพทย์สั่งห้ามอย่างเด็ดขาดเกี่ยวกับการบริโภคน้ำตาลและไขมันมากเกินไป รวมไปถึงบุคคลทั่วไปในระยะยาวจะทำให้อวัยวะของมนุษย์ทำงานหนัก จนเกิดโรคเฉียบพลันและเรื้อรังต่างๆ หากต้องการดื่มเครื่องดื่มประเภทนี้เพื่อคลายความร้อนควรระมัดระวังดื่มแต่พอประมาณ เพื่อจะไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที ดับเบิลยู ดอท แอปเปิล เดลี่